มาครับ ออกตัวมา 0-0 เสิร์ฟหยอดโอ้โห มอสบอกว่าขอก่อนแล้วกันนะครับ แต้มแรกนะครับ มาครับ ทุกท่าน ไทยเจอไทยมันแน่นอนครับ
0-1
หมายร้อยเอ็ด
โอ้ยหลบก็ไม่ทัน
ปาดลงไป เปลี่ยนเสิร์ฟกลับมา มอสว่าไงพี่นายง่ายๆครับชงด้วยซ้ายขึ้นไปด้วยหัวเรียบร้อย พี่นายเสิร์ฟไปโอ้โหมอส ตีด้วยหัวเรียบร้อย รับเลยนะครับ ตัดยอดอีกแล้ว เรียบร้อยลูกนี้เสียแต้มไปอีกแล้ว1แต้ม 5-0แล้ว เสิร์ฟไม่ข้าม
เอ้ย
เข้าซ้ายพี่นายพี่นายเอาไม่อยู่แล้ว เอาแล้ว
ไข่แตกแล้วนะ
ถ้าขึ้นปาดนี่ชัวร์ 100% เอาครับได้มา1แต้ม เปลี่ยนเสิร์ฟมาที่มอส ตัดหยอดอีกแล้วโอ้โห แบบนี้แต้มเอาเมื่อไหร่ก็ได้หรือเปล่าครับเนี่ย ก็ออก เกิดอุบัติเหตุกับแอดมินนิดหน่อยนะครับ 8-2ครับ แต้มอยู่ที่8-2นะครับ ฝั่งมอสกับไม้ร้อยเอ็ดนำอยู่นะครับ มอสเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ พี่นายเสิร์ฟ มาเปิดไม่ออกต้องทำเอง เอาแล้วครับ สวยงามครับลูกนี้ ช็อตนี้สวยงาม ขยับขึ้นมาอีกหนึ่งแต้มนะครับสำหรับพี่นายนะครับ 3-9โอ้โหปาดหายอีกแล้ว9-3 มอสเสิร์ฟเบาๆมาอย่างนี้พี่นายบอก โอ้โหเอาแล้วครับหล่นแล้วครับโดนลงโทษหรือเปล่า ใส่แล้วครับ โอ้โห 3-1ครับพี่นายอุตส่าห์ไล่มาตั้ง เยอะแล้วนะครับเอาแล้วครับ ต้องหยุดไว้ให้ได้ครับห่างหน่อยแต่ไม่มีปัญหาครับสำหรับวัยรุ่นกาฬสินธุ์นะครับ เอาละพี่นาย
เอาขยับขยับขยับ
ตามมาขนาดนี้แล้วไปให้สุดสิครับ ไป โอ้โหเสิร์ฟอย่างนี้ มา101ปาดตรงไปครับ พี่นายเปิดไม่ขึ้นนะครับ ปาดแรงเกินนะครับ โอ้โหเหยียดสุดขาแล้วทันนะครับลูกนี้แต่มันลูกมันต่ำนะครับ เอาแล้วครับ เม็ดสุดท้ายลูกเดียวเกมแล้วครับ จะเกมไหม พี่นายทันไหม โอ้โหฝั่งนู้นก็เหนียวเหลือเกินเกมแล้วครับท่านผู้ชมขอบคุณที่รับชมนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม